ออ ใช่วัน
นี้
ส่วนใหญ่วันเสาร์ เออ ใช่ ๆ ตอนสมัย ร เออ ใช่ เพราะสมัยก่อนที่เรา ผมอยู่เวรน่ะ ก็จะเป็นข่าวเช้ามีจันทร์ถึงศุกร์ พอเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อืม
มันก็จะเริ่มด้วยการ์ตูนบ้าง
ก็จะ
พระสวดมนต์ อะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหม ตั้งแต่ตีห้า
เออ
อะไรเงี้ย แต่สมัยเราอะ สมัยผมอะ ข่าวเช้ามันเข้าตั้งแต่ประมาณ หกโมง สมัยก่อนอะหกโมงเช้าอะไรประมาณเนี้ย
หกโมง อืม
ต้องแหกขี้ตาไปอยู่นู่นตั้งแต่ โอ๊ย กี่ เพื่อจะไปเตรียมข่าวเช้าอะนะ โอเค Anyway ก็วันนี้วันเสาร์แล้วนะครับ วันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่ เจ็ด นะครับ อ้อ หก หก ประทานโทษไม่ใช่ เจ็ด หก หก อา หก กันยายนนะครับ ก็
ดูมันเป็นคืน
ก็เป็นวันที่ เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับ เอ่อ ผมเข้าใจว่าวันเนี้ยน่าจะ อืม จะดูสู่รู้ไหมวะ คือน่าจะ น่าจะ น่าจะทูลเกล้าเสนอ ช รายชื่อคณะรัฐมนตรีอะนะครับ แต่มันก็มีบางกระแสบอกว่าทูลไปแล้ว มันก็ไม่รู้อะ คือตอนนี้เอาอะไรที่ยังไม่รู้ ก็คือไม่รู้แล้วกัน เพราะว่าคุยไปคุยมาเราก็ เอ่อ เรื่องเจ้าเรื่องนายเนี่ยให้โปรดลงมาแล้วค่อยพูดแล้วกันวะ พูดไปก่อนก็ปวดหัวครับ เพราะเราก็ไม่รู้ กูก็ไม่ใช่แบบคนในรั้วในวัง แล้วเราก็ไม่ได้คนที่ คือนักข่าวเนี่ยตอนนี้ก็ตามกันควักอะนะ นะครับ ตามกันควักอะ
<chuckles>
แต่ว่ามันไม่มีใครรู้หรอก ก็สรุปว่าใครจะเป็นรัฐมนตรี คนนอกจะกี่คน คนในจะกี่คนนะครับ เสี่ยนก เศรษฐพุฒิ ตกลงไม่มาจริงไหม เพราะว่าก็ไม่มีใครคุยกับเขาโดยตรงอะนะน้า คือ เอ่อ นักข่าวก็พยายามโทร แต่เขาก็ แน่นอนครับมันพูดยาก มันก็มีคนบอกว่า เอา แหม เขาน่าจะเห็นแก่บ้านแก่เมือง สี่ เดือนก็ยังดีกว่า อะไรประมาณ มันพูดยาก คือ มันต้องมองหลายมุมอะ คือคนบางคนเนี่ยเขาไม่มีอะไรแปดเปื้อนเลย ใช่ไหมครับ ไม่มีราคีคาว ไม่มีความเน่าเหม็นทางการเมือง เวลาลงมาอยู่กับการเมืองอะ มากหรือน้อยอะ มันเน่าเหม็นหมดอะนะครับ ส่วนเสี่ยนกเนี่ยมันก็มีคนบอก อะ ตอนเขาขึ้นมาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติ ก็มาในสมัยยุคตู่ อะ ก็แล้วไงอะ ก็ไม่เห็นจะเกี่ยว ก็ก็ยังไงอะ
อยู่ที่ผลงาน
เออ คือ
เออ
คือผมมองว่า ม มันจะมาจากยุคใครเนี่ยผมเข้าใจ คือถ้ามันเลือกแล้วมัน งานมันมี ก็ผมถาม อ่า แล้ว แล้ว แล้วยังไงอะ <chuckles> ตั้งหลายคนก็ยังอยู่ในยุคตู่อยู่อะ เออ คือ มัน คือ อะ โอเค ผมต้องเข้าใจก่อนนะว่าวิจารณ์ วิจารณ์ได้นะครับ วิจารณ์ได้ เราก็วิจารณ์คนอื่นหมด แต่บางทีเราก็ ถ้าไม่หน้าด้านมากเกินไปอะ เราก็จะไม่วิจารณ์เขาโดย โดยอคติอะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เพราะว่า หนึ่ง ก็อายตัวเองมันแบบเวลาพูดอะไรแล้วมันผิดเนี่ย ผมก็อายนะ คือ คือ มันก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งอะ ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือถ้าไม่รู้ทุกเรื่องก็อย่าเห่าทุกเรื่อง เรื่องไหนไม่รู้ก็อย่าเห่าจบนะครับ นะ เรื่องแบบดารา อย่างเงี้ย ไม่รู้ก็อย่าเห่า เห่าไปก็ไม่รู้จัก รู้จักแค่มิตร ชัยบัญชา เพชรา เชาวราษฎร์ สมบัติ อรัญญา กรุงศรีวิไล ไชยา เอ๊ย ไชยานามสกุลอะไรวะ ที่หล่อ ๆ อะ ที่เป็นเจ้าด้วยอะ ไชยา อืม น้าต้องรู้จักแหละนะ คือแต่ก่อนมีพระเอกคนหนึ่งอะ หน้าตา แล้วไปดูอะ เอ่อ เป็นเป็น
แสดงว่า
ไชยา ไชยาอะไรอะครับ สุริยันเหรอ ใช่ไหม คือหน้าตาดีแล้วก็มาเป็น
อาสุริยันสุริยันมีมีมี
เออ ๆ เนี่ย ๆ อะไรประมาณเนี้ยนะ เออ ผมจะเล่าให้ฟัง ยอดชาย เมฆสุวรรณเนี่ย ผมรู้จักเขาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กมากเลย ยอดชาย เมฆสุวรรณเนี่ย เนื่องจากบ้าน บ้านเดิมผมอะอยู่แถว ๆ ฝั่งธน ใช่ไหมครับ อยู่แถว ๆ วัดอรุณครับ แล้วยอดชาย เมฆสุวรรณเนี่ย เขาเป็นเด็กวัดอยู่วัดหงส์ แล้วก็วัดหงส์กับบ้านผมอะก็อยู่ใกล้วัด ละแวก ละแวกวัดอรุณ วัดหงส์ วัดโมลี อะไรประมาณเนี้ย ยอดชาย เมฆสุวรรณเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์พระ แล้วก็เดินมากับพระมาบิณฑบาต หมายถึงว่าเขาเป็น เป็นเด็ก
นะพูดไปก่อนนะ
เออ ผมก็เจอ รู้จัก คำว่ารู้จักคือหมายว่า เฮ้ย พี่คนนี้เหรอวะ พอวันหนึ่งเห็นเขาเล่นหนัง อะไรประมาณเนี้ย อ๋อ ก็เราเห็นเขาตั้งแต่เขาเป็นเด็กวัด แล้วเขาก็ไม่ได้ปกปิดนะ เขาก็เป็นเด็กวัด เขาเป็นคนสูง ๆ จำได้สูง ๆ แล้วตอนนั้นเขาเรียนเหมือน เรียนพวกช่างศิลป์ อะไรประมาณเนี้ย เพาะช่าง อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เออ ก็คือรู้จักเขาก็เพราะว่าเขามากับพระ แล้วพระก็มารับบาตรที่หน้าบ้านผม ยายใส่ทุกวัน อะไรประมาณเนี้ย Anyway ก็ไม่รู้จักดารารุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่รู้ก็ไม่รู้หรอกว่า คือวิธีดีที่สุด อย่างที่ผมมักจะบอกตัวเอง แล้วก็บอกทุกคน ลูกศิษย์ลูกเสิร์ช หรือคนทั่ว ถ้าอะไรที่โง่อะ ยิ้ม ๆ ไว้ ยิ้ม ๆ ยิ้ม ยิ้ม ๆ ไว้ แล้วก็แบบอย่าพูด เพราะถ้าพูดออกมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่รู้มันจะโง่ ถ้ายิ้มเฉย ๆ แล้วก็ทำเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นแบบ เวลาคนจะมาถามก็ทำเป็นยุ่ง ๆ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุย อะไรประมาณเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ก็จะเป็นการหลบเลี่ยงการโง่ แสดงความโง่ได้ แต่ถ้าพูดไปเรื่อยอะนะครับ มันก็จะโง่ เอ่อ ก็ อ่า อะ มาเรื่อง มาเรื่อง เอาคำถามแรกก่อนแล้วกันครับ คำถามที่มีคนอยากให้ ให้คุยก็คือ ทักษิณจะกลับมาไหม ไม่มาหรอกคุณ จะมาทำไมล่ะคุณจ๋า